นักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างเก่งทัชยะโพสต์ขอโทษพนักงาน ความหิวเป็นเหตุจึงเป็นแบบนี้ อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มเสียงดีอย่างเก่งทัชยะปทุมวัน โดยเราจะเห็นผลงานเพลงของเขามากมายผ่านโซเชียล และมีผลงานหลากหลายด้าน ผ่านจอแก้วและช่องทางต่างๆในโลกออนไลน์ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรู้จักและมีคนรัก ติดตามเป็นจำนวนมากจนล่าสุดเกิดเรื่องไม่คาดคิด เพราะความโมโหหิวเป็นเหตุ โพสต์ขอโทษพนักงาน โดยระบุรายละเอียดว่าวันนี้เก่งได้มีโอกาสไปทานข้าวที่ร้านอาหาร สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวมา ด้วยเป็นช่วงเที่ยงลูกค้าในร้านค่อนข้างเยอะ เลยทำให้รออาหารค่อนข้างนาน เก่งเลยได้มีการทวงถามอาหารไปกับน้องพนักงานคนหนึ่ง ซึ่งด้วยรูปประโยคอาจจะไม่ได้แรงเท่าสีหน้า ซึ่งค่อนข้างแสดงอารมณ์ เก่งเองก็ไม่ได้มีความตั้งใจ จนเพื่อนที่ไปด้วยกันทักว่าไม่น่ารัก คงด้วยความโมโหหิวมาก ยักษ์ก็เลยออกมา เก่งเองรู้สึกไม่ดีและไม่สบายใจ แต่ไม่มีโอกาสได้กลับไปขอโทษน้องพนักงานคนนั้น ถ้าน้องบังเอิญผ่านมาเห็น พี่อยากกล่าวขอโทษน้องจริงๆจากใจ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ทางน้องเองก็น่ารักและเต็มใจบริการดีมากๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปอุดหนุนใหม่ ขอโทษด้วยนะครับ ส่วนทางด้านชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อเป็นจำนวนมาก อย่างเช่น น้องเขาน่าจะเข้าใจเลยค่ะ วันหน้าก็ไปขอโทษน้องเขาอีกทีนะคะ แล้วก็พิจารณาเรื่องที่เกิดขึ้น ให้เป็นการฝึกสติ ถือเป็นบททดสอบตัวเรา ครั้งนี้ให้กี่คะแนน ถ้ามีครั้งหน้าจะทำยังไงให้สติทันกับอารมณ์จิตเรา การปฏิบัติธรรมสามารถทำได้ตลอดเวลา เข้าใจดีค่ะ เป็นเหมือนกัน หนูว่าพี่ไปขอโทษกับน้องเขาต่อหน้า หนูว่ามันจะดีต่อตัวพี่เองและตัวน้องเขาเองนะคะ มันจะได้ปลดล็อกความรู้สึกแย่ๆด้วยค่ะ น้องเขาก็จะได้มองพี่แบบดีขึ้นด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เข้าใจดีเลยครับ โมโหหิว ผมก็เป็นจิตใจจะไม่ค่อยสนอะไรทั้งนั้น อยู่ๆก็โกรธเวลาได้กิน ใจจะค่อยๆนิ่ง แต่ตอนอิ่มจนรอเวลาได้รู้สึกอีกแบบเหมือนคนละคนอะใจเย็นๆครับ แล้วก็ตั้งสติตลอดนะ ว่าเราเป็นคนของประชาชนครับ เป็นต้น จากที่เก่งทัชยะเนี่ยโมโหหิวสั่งอาหารไป แล้วได้ไถ่ถามถึงพนักงานคนหนึ่งถามว่าอาหารเนี่ยได้หรือยัง โดยอารมณ์ของสีหน้าเนี่ยออกมากๆเลยค่ะ และทางเก่งทัชยะเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษพนักงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเก่งยังบอกอีกว่าถ้ามีโอกาสจะกลับไปอุดหนุนและไปขอโทษน้องต่อหน้าเลยค่ะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ